สวัสดีครับนี่พระที่ลูกค้าส่งมาขายนะครับ ทั้งหมด18 17 องค์นะครับ ลูกค้าส่งพระมาขายจาก ทางบ้านนะครับนี่มีอะไรบ้างมาชมกันครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวันนะครับมนัสรูปพ่อวันนะครับปากประยูน นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อวันปากประยูน รุ่นแรกนะครับรูปหล่อ พ่อกับนะครับพัทลุงเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกับพัทลุง นะครับนี่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกับพัทลุง แล้วก็มี กิ่งเขากงนะครับกิ่งเขากงปี11นะครับมีกิ่งเขากงปี11แล้วก็มีรูปหล่ออาจารย์นำชินวนโลนะครับ รูปหล่ออาจารย์นำชินวนโล นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาขายนะครับใครมีพระแบบนี้นะครับตามรูปแบบนี้นะครับ ใครมีพระแบบนี้ตามนี้ส่งมาขายได้นะครับทางร้านรับเช่านะครับ นี่องค์ต่อไปเป็น เหรียญหัวโตมมหาธาตุนะครับเหรียญหัวโตมมหาธาตุ นะครับนี่วัดออกวัดมหาธาตุปี05 2505นะครับกระไหลทองเดิมๆเลยองค์นี้ครับนี่ใครดูง่ายเลยครับ นี่ดูนะกระไหลเดิมๆเลยครับกระไหลทองกรรมการ นี่ ใครดูง่ายเลยนะครับนี่ แล้วก็มีไว้ข้างนะครับไว้ข้าง นะครับไว้ข้าง วัดสว่างอารมณ์ปี01หรือว่าวัดลาวัยออกจังหวัดภูเก็ตนะครับเพราะท่านคล้ายปลุกเสกนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับใครมีแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับสวยๆแบบนี้ก็รับเช่าหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะ 3-4 หมื่นรับเช่านะครับใครมีแบบนี้นะครับรับเช่า 3-4 หมื่นบาทนะครับไว้ข้าง เพราะท่านคล้ายนะครับออกวัดลาวัยนะครับแล้วก็มีแม่น้ำคูนะครับนี่แม่น้ำคูอยู่เหรียญหนึ่ง เหรียญปู่ทิมแม่น้ำคูนะครับนี่สภาพนี้ก็รับเช่านะครับ 3-4 พันนะครับ 3-4 พันนะครับรับเช่า 3-4 พันสภาพนี้ นะครับนี่ แล้วก็มีอาจารย์ปานรุ่นแรกนะครับเหรียญอาจารย์ปานรุ่นแรก นะครับเป็นบล็อกนิยมสุดเลยครับอาจารย์ปานรุ่นแรกใครมีแบบนี้สวยๆผมสตาร์ทได้ที่ 60,000 ถึง 70,000 นะครับ สวยๆผมสตาร์ทได้ที่ 60,000 ถึง 70,000 นะครับนี่แบบนี้นะครับ จดจำกันไว้นะครับนี่นะครับจดจำไว้เผื่อที่บ้านตั้น มีแบบนี้ส่งมาขายผมได้นะครับลองรื้อดูดีๆตามหิ้งพระนะครับ นี่ตามในลิ้นชักในกล่องนะครับรื้อดูดีๆนะครับนี่ แล้วก็มีนี่ทีเด็ดเหมือนกันอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นขุนแผนอาจารย์ชุมนะครับขุนแผนอาจารย์ชุมนี่ ปี2497นะครับเป็นเนื้อดำนะครับนี่ ขุนแผนอาจารย์ชุมนะครับสวยมากเลยนะครับ ขุนแผนอาจารย์ชุมสวยมากเลยครับนี่ นะครับ มีแบบนี้สวยๆผมรับเช่าสตาร์ทได้ที่4,000 ถึง 70,000 บาทนะครับ4,000 ถึง 70,000 บาทนะครับ แล้วก็มีเหรียญพ่อดำนะครับเหรียญหลวงพ่อดำ รุ่นแรกนะครับวัดตุยงสวยเดิมแชมป์บล็อกนิยมหูเบิ้ลนะครับแบบนี้สวยๆแบบนี้สวยๆผมก็รับเช่านะครับ 10,000 บวกลบนะครับ10,000 บวกลบนะครับแต่ช่วงนี้ราคาหย่อนลงหน่อยนะครับ ตามสภาพนะครับใครมีสวยส่งมาได้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ อันนี้ต่างวัดมองหนึ่งปู่ทวดต่างวัดออกวัดพระสิงห์เชียงรายเชียงใหม่นะครับ นี่แบบนี้รับเช่าพันบวกลบ นะครับแล้วก็ปั๊มนะครับเรียกว่าปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดง มีแบบนี้ผมก็รับเช่าสวยๆก็4 3 4 5 พันนะครับส่งมาขายได้นะครับถ้าเป็นกระไหลทองส่งมาขายได้นะครับนี่ ส่งมาได้เลยแบบนี้นะครับนี่ชุดนี้ทางบ้านส่งมาขายทั้งหมดนะครับ พระชุดนี้ของทางบ้านส่งมาขายทั้งหมดนะครับ นี่แล้วก็นี่เป็นเหรียญพระแก้วนะครับเหรียญพระแก้วมรกตปี2475นะครับ2470นะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแดงแจ๊ดเลยองค์นี้ก็แบบนี้สภาพนี้ก็รับไปเลย 3,000 บวกลบนะครับ แล้วก็มี เหรียญอาจารย์นำปปลเหรียญอาจารย์นำปปล1เหรียญแล้วก็เหรียญ กระไหลทองพ่อหมุน1เหรียญแขนโตนะครับ ท่านใดมีแบบนี้ส่งมาฉายและส่งมา รูปมาได้นะผมรับเช่านะครับผมรับเช่านะครับส่งรูปมาได้เลยนะครับนี่ รูปหล่ออาจารย์ดิษวัดปากสะรุ่นแรกนะครับนี่ตรงหน้านี้หน้าเดียวนะครับต้องเล่นหน้านี้หน้าเดียวนะครับคือหน้าใหญ่นิยมสุด นะครับนี่ แบบนี้ครับ นะครับส่วนจะ add ไลน์ add เฟซก็ตามนี้เลยนะครับนี่ นะครับนี่ add ไลน์ add เฟซก็ตามนี้เลยนะร้านพระเครื่องแบงค์เมืองลุงนะครับ นี่โทรเบอร์นี้เฟซเบอร์เฟซอันนี้นะครับ แบงค์อัตชัยนะครับไลน์ bangg12a add ไลน์มาได้นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับทางร้านใครมีนี่รับเช่าครับให้ราคาดีด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ